เมนูนี้เวลาที่เราจะกินเราจะต้องเป่าให้มันเย็นๆก่อนนะครับ ถ้ากินตอนร้อนๆนี่นะบ่มีอะลวกปากลวกคอหมด คนเหนือก็จะเรียกเมนูนี้ว่ายำปลาแห้งใส่วุ้นเส้น ถ้าเป็นภาษากลางก็จะเรียกว่ายำปลาแห้งใส่เส้นร้อน ก่อนที่เราจะเอาไปทำยำเราจะต้องเอาปลามาต้มให้มันเปื่อยๆกันก่อน ชุดต้มก็จะมีจักไคร้ข่าขมิ้น ใบบักขูด แห้งหอมป้อมแล้วก็กะปิ พอปลาเปื่อยแล้วเราก็จะตักออกมาพักไว้ก่อนนะครับ รอให้มันเย็นก็ค่อยมาใส่ก้าง ส่วนน้ำต้มก็บ่ดีเอาไปขว้างนะครับเราจะเอามาทำเป็นน้ำยำ แต่จะต้องตักเอาขี้แง่หรือว่าไอ้พวกชุดต้มออกขว้างให้เสี้ยงๆ พอปลาเย็นแล้วก็เอามาใส่เอาก้างออกให้มันเหลือแต่เนื้อ เอามาเริ่มยำกันเลยนะครับ พอน้ำต้มปลาเดือดมันจะมีฟองเราจะตักฟองขว้าง และก็ใส่ปลาลงไปรอให้มันเดือดสักกำถึงจะปรุงรส ใส่พริกลาบลงไปตามชอบ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงคอแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ตามด้วยรสดี รสดีถ้าใครบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเหียหน้อย ใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากัน แล้วก็จิมผ่อว่ารสชาติมันเป็นอย่างใด ใผมักอย่างใด ขาดอะหยังก็เติม ได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ใส่วุ้นเส้น หรือว่าเส้นร้อนใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากัน พอวุ้นเส้นสุกหรือว่าอืดตัวแล้วก็ปิดแก๊ส เสร็จแล้วเราจะมาทำน้ำยำให้มันมีความหอมมากขึ้น โดยการเอาหอมขาวหรือว่ากระเทียมมาเจียวจนหอม พอหอมแล้วก็เทยำปลาแห้งใส่ลงไปแล้วก็ปิดแก๊ส แล้วก็ใส่ผักที่เฮาหั่นไว้ ก็จะมีหอมแดงซอย ผักไผ่หอมด่วน ต้นหอมผักป้อม แล้วก็ผักชีฝรั่ง ใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากัน กลิ่นนี่บ่ต้องถามเลยนะครับ มันตึงอย่างหอม กินกับข้าวนึ่งอุ่นๆฮ้อนๆ มันตึงอย่างเหมาะ ใผตี้ใค่อยากกินเมนูนี้และทำบ่เป็น ก็เข้าไปทำตามคลิปได้เลยนะครับ